สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับมื้อนี้ก็ มาขายปลานะครับปลานิลที่เอามาจากขอนแก่นพุ่นแหล้วพี่น้องแล้วก็เลย ผ่านหมู่บ้านที่เพิ่นเฮ็ดเกษตรนะพี่น้องนี่นะครับเฮ็ดเกษตรแล้วก็ส่งส่งผักขายในอั่นอำเภอนะครับ ผมก็เลยมา ขอมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ มาเบิ่งไอ้สวนผักสวนมีนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ อันนี้ มันจะเป็นพวกผักผักเพิ่นปลูกส่งตลาดนะครับพี่น้องเนื้อที่บ่หลายนะครับ เนื้อที่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวผมสิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ โอ้ย อันนี้สิเป็น ผักอีตูนะครับพี่น้อง คือว่าเพิ่นส่งตลาดเมืองคงนะครับ ถามยายมาว่าเพิ่นส่งตลาดเมืองคงนะครับนี่ครับ เพิ่นตัดเรื่อยจนตอตอมันใหญ่นะครับ เห็นบ่ครับมันตอใหญ่แล้วเพิ่นก็ตัดออกไปส่งเรื่อยนะครับ ใช้พื้นที่บ่หลายนะครับ แห่งหน้านี่เป็นหน้าฝนนะครับ มันแห่งตะสิออกดีนะครับ ปุ่นออกดอกเต็มเลยนะครับ เพิ่นเพิ่นเพิ่นปลูกเป็นแถวเป็นแถวนะครับเน็บเน็บต้นเน็บต้นนะครับ ช่วงตัดก็ตัดแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่อันนี้หมูตัด นี่ก็เป็นต้นใหญ่ครับต้นใหญ่เพิ่นก็สิตัดออกไปขายจังซี่แหละครับ มัดห้าบาทสิบบาทนะครับ ข้างๆก็สิเป็นกล้วยนะครับ อันนี้อยู่อยู่บ้านดอนน้ำสร้างนะครับพี่น้องดอนน้ำสร้างอำเภอบัวใหญ่นี่แหละครับ เขตเขตชายแดนระหว่างเมืองคงกับบัวใหญ่นะครับ พี่ครับเป็นปลาบักใหญ่ครับพี่น้อง อืม อันนี้น่าจะเป็น โหระพานะครับอันนี้โหระพา เจ้าเจ้าของสวนเพิ่นอยู่พุ่นครับข้างในครับกำลังมัดผักอยู่นะครับ มัดผักเตรียมของไปส่งตลาดนะครับ ผมก็เลย ขอเพิ่นมาเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้อง เพื่อที่เอาไป เรียนรู้แล้วก็จะได้ศึกษานะครับ สำหรับผู้ใดมักปลูกพืช ผักเกษตรสวนครัวนะครับ อันนี้หลังบ้านนะครับ หลังบ้านเขาเจ้า เพิ่นปลูกผักขายนะครับ แต่พื้นที่บ่หลายนะครับ สิบ่งานน้อยๆนี่บ่ครับนี่ เพิ่นก็ปลูกผักอีตูนี่นะครับผักอีตู โหระพา หน้านี้ฝนตกโอ้งามครับพี่น้อง นั่นนะ ผักอีตู อืม อ๋ออันนี้เป็นบัดที่นี่ที่เป็น แปลงนี้ที่เป็นใบกะเพรานะครับนี่ครับ บักใหญ่เลยนะครับโอ้ทีเดียวไปเลียนแบบแล้วครับผมบัดที่นี่ จะได้ไปวานแนวแล้วบัดที่นี่ นี่ครับผมมา มาต่างบ้านผมกะนี่แหละครับ ก็พยายาม เบิ่งบ้านนั้นบ้านนี้นะครับบ้านใดเฮ็ดเกษตรผมที่เขาไปสอบถามเพิ่นเรื่องครับเฮาสิเอาไปปรับปรุงใส่ใน ในสวนของนะครับนี่ครับ ผมก็สิเฮ็ดจังซี่แหละ ผักอีตูเลยนะครับพี่น้อง งามอีหลี เพิ่นตัดหลายตอแล้วครับเพิ่นบ่ค่อยได้โละดอกผมว่า เพิ่นน่ะ อันนี้บ้านดอนทึมสร้างนะครับอำเภอบัวใหญ่ น่าจะเป็นตำบลโนนทองหลางหรือหยังบ่ครับ ประมาณนี้แหละผมว่า อันนี้เพิ่นสิเน้นผักนะครับผัก นี่จะเป็นโหระพานะครับ บ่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 ไกลกันจากบ้านผมนะครับ พอดีผมก็มาขาย ขายปลาพอดีนะครับ ก็ มันก็เหลือน้อยเดียวนะครับเนาะ ก็แจกผู้นั้นผู้นี้ไปเนี่ย อันนี้ก็ โหระพานะครับงามๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโหระพาไอ้ ผักอีตูไทยนะครับ หรือว่าใบกะเพราเนี่ยครับพี่น้อง เออเบิ่งเพิ่น นี่เห็นบ่เพิ่นใส่สปริงเกอร์นะครับพี่น้องเห็นบ่สปริงเกอร์สูงนะครับต่อขึ้นไปแล้วเพิ่นก็รดน้ำ ใส่พื้นที่แค่ในบ้านนะครับนี่ สร้างรายได้นะครับบักหลายเลยครับ ต่อมื้อนี่ก็พอแฮงแล้วนะครับ เฮ็ดอย่างดีนะครับส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็น ผักบุ้งนะครับอันนี้ผักบุ้งส่งก๋วยเตี๋ยวร้านเนื้อยงเนื้อย่างนะครับ นี่ นี่ก็เฮ็ดเป็น สปริงเกอร์สูงเหมือนกันครับอันนี้จะเป็นผักบุ้งนะพี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้งามงาม นี่แหละครับเราไปต่างบ้านเราก็ไปเบิ่งบ้านนั้นบ้านนี้เห็นหม้องนั้นหม้องนี้ผมก็เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อพี่เพื่อน้องเราอยากได้ ความรู้ได้ เกิดแนวความคิดหลายๆอย่างเนาะครับเนาะ เพียใบกะเพราต้นกะเพราโอ้ยอีกจักหน่อยครับมัน เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งป่าพุ่นครับพู้นป่าที่มันใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง พื้นที่บ่หลายนะครับ ฝั่งพุ่นก็สิเป็นป่าผักคือกันนะครับฝั่งโซนทางพุ่นแต่ว่าน่าจะเป็นของคนละเจ้านะครับ เพิ่นเฮ็ดแต่ผักหลายเติบนะครับ เห็นบ่พี่น้อง โหระพาผักอีตู ใบกะเพรา เฮ็ดของที่คนกินทุกมื้อนะครับ อืม เจ้าของสวนเพิ่นเขาจังยากมัดของอยู่นะครับผมแล้วก็บอกว่าเข้ามาเบิ่งโลดว่าผมก็ย่างเข้ามาเบิ่งนะครับ ก็อยาก เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเราเบิ่งนะครับเนาะ เพีย อืมผักอีตูเนาะครับพี่น้องเนาะ หอมหอมอีหลีนะครับ ที่มาเบิ่งทางพี่ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งใบกะเพรา อันนี้เป็นโหระพานะครับ แห้งถืกฝนยังงามครับ พี่ ป่ากะเพรา ขัวหนูเบิ่งเด้พุ่นน่ะพี่น้อง นี่ครับ ยังงามเลย ครับ เป็นป่ากะเพราเด้อครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องได้เบิ่ง ได้ชมเราอยากเฮ็ดเกษตรบ่ครับ นี่ครับเสน่ห์ของเกษตรนะครับ เห็นคือความเขียวนะครับ ความเขียวเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นแล้วสดชื่นนะครับ พี่น้อง รู้สึก สดชื่นดีนะครับคันเราได้เบิ่ง อิหยังที่มันเขียวๆเป็นธรรมชาติแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นตัวอย่างอย่างดีนะครับก็หาไปปรับปรุงใช้ในสวนผมนะครับ อืม เพีย อันนี้ใบกะเพรากับ โหระพาเพิ่นปลูกติดกันเลยนะครับ แต่ว่าโซนนี้สิบ่เห็นผักอีตู่ โอ้ นี่ครับแต่มีก็ได้ความรู้แล้วนะครับ ผักอีตู่สิอยู่พู้นครับไกลๆพู้น แต่ว่าโหระพากับใบกะเพราเพิ่นสิปลูกติดกันได้นะครับ แต่ว่าคันปลูกติดผักอีตู่ผมว่าคือสิ ผักอีตู่ก็สิเป็นกลิ่นใบกะเพราล่ะผมว่า เพีย เอเล่อยู่ครับเพิ่นทันได้ตัดขายอยู่ ตัดขายก็ได้นะครับ ข้างๆก็ปลูกอันนั้นอันนี้นะครับ อืมงาม งามอีหลี พี่โหระพา โหระพาก็ต้นใหญ่ ต้นลำต้นมันก็ หลายหุ่นเติบแล้วนะครับผมว่านี่พุ่นน่ะ จนมันแก่นะครับจนเพิ่นเด็ดจนว่าแล้วนะครับเพิ่นก็บำรุงต้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ โหระพา ใส่ต้มขมเบิ่งเด้เนาะพี่น้อง กับขนมเส้นนะครับเนาะขนมเส้นแซ่บๆกินกับลาบก็แซ่บนะครับ อืม ใบแก่ๆบ่มีนะครับเนาะจะไปว่านา <laughs> อยู่นาก็มีอยู่หกเจ็ดต้นหนึ่งครับ โอ้มันก็ได้ตัดทุกมื้อแล้วพี่น้องแบบนี้ได้เงินทุกมื้อแล้วครับนี่ บ่ต้องใช้เนื้อที่หลายนะครับ เฮ็ดแต่ผักเพียใบกะเพราเพิ่น สิถามหาแนวนำเพิ่นอยู่ครับพอมีบ่ที่ได้ขอเพิ่น เห็นบ่ครับ เป็นไดพี่น้อง อยู่ต่างประเทศอยู่ในหรือว่าในเมืองไทยนะครับเป็นได้คิดฮอดบ้านบ่ครับมากลับมาเฮ็ดเกษตรบ้านเฮา ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ สะออนครับปุ่นสวนทางปุ่นก็มีนะครับ ที่พายางไปเบิ่งนะครับจะเข้า อันนี้ผักอีตูผักอีเพากะเพรากับมีนะครับ อันนี้สิเป็นสะระแหน่เด้อครับบัดนี้ เฮ็ดสะระแหน่เพิ่นกำลังงามนะครับพี่น้อง อืม เบิ่ง ถูกฝนนะ ฟังทางนี้สิเป็นหยังเนาะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสงสัยคนละเจ้านะครับ สิพามาเบิ่งนะครับ พี่อีกส่วนหนึ่ง พี่ครับพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นเจ้าเดียวกันคนละเจ้านะครับ เพิ่นรวมรวดน้ำไว้นะครับ เพิ่นเฮ็ดของ เอาไปส่งเอาไปขายตลาดเมืองคงนะครับ ที่ถามเพิ่นว่าหั่นนี่นะครับ อยู่กับหัวกับสวนนี่พี่น้องมี ชีวิตมีความสุขนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ อยากได้ จักสามสี่ต้นเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้เหน็บสวนนะ พี่ครับแนวไผ่ตู พี่ครับเบี้ยน้อยมัน เต็มอยู่พี่ พี่ครับ เบี้ยน้อย เจ้าของสวนไปไสน้อยสิขอซื้อเพิ่นว่า อยู่นามันทันได้เกิดอยู่นะครับ ก็พอได้กินอยู่แต่ว่ามันมันมันบ่หลาย ที่เอาไปเหน็บไว้หลายๆนะครับซ้ำฝนตกนะครับ เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกแล้วพี่น้องพี่ มีแต่โหระพาเต็มเลย ไปทางใดน้อเจ้าของสวนบัดนี้อยากได้พันธุ์โหระพานะครับ อันนี้บ้านดอนน้ำสร้างนะพี่น้องเห็นบ่ครับเต็มเลย เป็นป่าโหระพาเฉพาะเลยนะครับเนี่ย ไปตูกับอันนี้น้อยเดียวนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ ส่วนนี้ก็เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งพอ สังเขปนะครับ ก็บ่บ่หลายทำป่านั่นเนาะเพิ่นเพิ่นกำลังเตรียมแปลงอยู่นะครับ ข้างๆก็จะเป็นต้น ต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวที่เลาะไปเบิ่งป่าสวนเก่าอยู่นะครับพี่น้อง นะครับ พื้นที่บ่หลายงานกว่าๆเลยพี่น้อง ก็สามารถสร้างรายได้แล้วครับในครัวเรือนนะครับ รายได้ได้ทุกมื้อนะครับ นี่ก็ได้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ พี่เบียร์ อืม เบี้ยผักใบกะเพรานะครับ โอ้จะได้ขอเบี้ยเพิ่นล่ะครับพี่น้องมาที่นี่ ที่ อันนี้ก็ที่ปลูกบักพริกแกมข้าวโพดนะครับ ข้างๆก็จะเป็นข่านะครับ น้อง โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป มา ต่างหมู่บ้านนะครับแล้วก็ ก็เลยมาพ้อสวนเกษตรแล้วก็ เพิ่นเฮ็ด ปลูก อิหยังอะโหระพา ใบผักอีตู่ใบกะเพรานะครับก็เลยอยากมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับช่องลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับผู้ใดที่มีหัวใจมาเกษตรนะครับผม ก็ มื้อนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ส่ำนี้กันนะผมสวัสดีครับ